เจคอบ เจคอบอยากกินข้าวกับปลาทอดใช่ไหม
กินกับปลาทอด
อะไรนะ
กินกับปลาทอด
โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ โอเคไหม โอเค นี่อะไร นี่
ข้าว
ข้าว นี่อะไร
ไก่
ไหน เอาอะไร อะไรไหมดิ
ไก่
อะไรไหม
ไก่
ไก่ มา
ชิม
แม่จะได้หลอนเลยนะ
ไม่อ่อน
อะไรนะ
ไม่อ่อน
เอาชิมเลย หรอยมา หนูบอกปีปี หรอยมา หรอยมา
ใจ
หรอย หรอยมา
ใจ
หรอยมา มา
ใจมา
หรอยจังคู่ หนูแหลงกับกล้องเร็ว หรอยจังคู่เร็ว หรอยมา
ใจ
หรอยจังคู่
ใจจังคู่ มา
โอเค อะไรล่ะ
มินมัง
มินอะไรล่ะ รอแป๊บนึง
กิน
ใจเย็นๆ เดี๋ยวไปเอาข้าว
เดี๋ยวไปเอาไก่ ไก่ ไก่ ไก่
ใจเย็นๆ นี่กำลังเอาให้อยู่
ใจเย็นๆ ไก่ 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 ไก่
อ่ะ ยก ยกขึ้น ขาหาขา อ่ะ ใส่ก่อน อ่ะ ตั้งนี่อยู่ตรงนี้ เรื่อยหรอมะ
เรื่อย
โอเค
ไก่
อ่ะ ลูกเอาอาหาร
ขอบคุณครับ
โอเค กินเลย
นูดู
ไม่ใช่นูดู น้ำซุป
ซุป ไก่
ปลาทอด
ข้าวเย็น
กินกับช้อน กินกับช้อน แต่นี่ช้อน ตั้งไว้ตา
Leaf.
<laughs> Leaf ใบกรูด
ใบกรูด
อือฮึ กินได้
ใบกรูด